ชาวผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด่นประจำวันนี้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทวีปยุโรปกำลังเผชิญความปั่นป่วนต่อเนื่องจากเหตุการณ์สำคัญทั้ง 5 ประเด็นที่เราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปนี้ ที่กัมพูชากองกำลัง BHQ ภายใน เริ่มปรากฏสัญญาณแตกแยกรุนแรง กระทบต่ออำนาจที่นายฮุน เซนสั่งสมมาอย่างยาวนาน สื่อญี่ปุ่นรายงานสร้างความสั่นสะเทือนเมื่อกริพเพนอีได้รับความสนใจล้นหลาม ขณะที่บูธสหรัฐอเมริกากลับเงียบเหงาในงานแสดงยุทโธปกรณ์ที่ประเทศไทย UAV ปริศนาติดตามเส้นทางการบินของเครื่องบินประจำตำแหน่งประธานาธิบดีเซเลนสกี นักรบชาวอังกฤษคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าได้รับคำสั่งจาก FSB เพื่อก่อเหตุลอบสังหาร ยุโรปจัดการประชุมลับเพื่อหารือความกังวลว่าท่าทีของสหรัฐอเมริกาอาจเปลี่ยนแปลงต่อเคียฟ และต่อไปนี้คือรายละเอียดทั้งหมด สถานการณ์กัมพูชา BHQ แตกแถว ขยะอำนาจ ฮุน เซน กัมพูชากำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองครั้งสำคัญ เมื่อภายในกองกำลัง BHQ เริ่มเกิดรอยร้าวที่ชัดเจนขึ้นทุกวัน ความจงรักภักดีที่เคยยึดโยงกองกำลังนี้ไว้กับนายฮุน เซนตลอดหลายทศวรรษกำลังสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปัจจัยหลักที่ถูกจับตามองคือการขาดแคลนเงินทุน ซึ่งเป็นเสาหลักหล่อเลี้ยงการปฏิบัติการของ BHQ มาอย่างยาวนาน เมื่อรายได้จากธุรกิจสีเทา และกิจกรรมเศรษฐกิจนอกระบบเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความมั่นคงของกองกำลังก็สั่นไหวตามไปด้วย เจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง เริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของตนเอง หากอำนาจของนายฮุนเซนถดถอย หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกระทันหัน ความไม่มั่นใจนี้ได้เปิดช่องให้กลุ่มการเมืองตรงข้าม โดยเฉพาะฝ่ายของนายสม รังสีเข้าแทรกแซง นายสม รังสีประกาศจัดตั้งกองกำลัง National Security ขึ้นใหม่ พร้อมวางตัวเป็นกองกำลังทางเลือกสำหรับกัมพูชาในยุคหลังฮุนเซน การประกาศดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจมีเจ้าหน้าที่ BHQ บางส่วนลักลอบติดต่อหรือแสดงท่าทีเอนเอียง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน ในด้านยุทธศาสตร์ การที่กองกำลังคู่แข่ง สามารถดึงเจ้าหน้าที่บางส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องได้ ถือเป็นภัยคุกคามโดยตรง ต่อเสถียรภาพของกองกำลัง BHQ เอง เพราะหากเกิดเหตุปะทะหรือความวุ่นวายในประเทศ ความแตกแยกภายในจะยิ่งขยายตัว และทำให้การควบคุมสถานการณ์เป็นไปได้ยาก ปัจจัยนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่า หากมีเหตุการณ์ความไม่สงบลุกลามอำนาจของนายฮุน เซนอาจถึงจุดเสี่ยงก่อนที่หลายคนคาดการไว้ สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น เมื่อชาติมหาอำนาจ เริ่มปักหมุดผลประโยชน์ของตน บนเวทีกัมพูชา จีนที่เคยหนุนหลังนายฮุนเซนมาตลอด เริ่มส่งสัญญาณชัดเจนว่ากำลังผลักดันตระกูลเจ้าเหนือหัว โดยมีเจ้าฟ้านโรดม จักราวุธเป็นศูนย์กลางการสนับสนุน ขณะเดียวกันยุโรปและสหรัฐอเมริกายังคงยืนอยู่ฝั่งนายสม รังสี ทำให้กัมพูชากลายเป็นพื้นที่แข่งขันอิทธิพลระหว่างตะวันออกและตะวันตกอย่างเต็มรูปแบบ ในมุมมองการเมืองภายใน นายฮุน เซนต้องเผชิญแรงกดดันทั้งจากฝ่ายระหว่างประเทศ และจากกองกำลังที่ควรเป็นหลักประกันอำนาจของตนเอง ความเสี่ยงที่เจ้าหน้าที่ BHQ บางกลุ่มจะเลือกข้างใหม่ หากอำนาจเปลี่ยนถ่ายนั้นเป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้ามได้ การที่ผู้นำต้องเผชิญแรงบีบจากทุกด้าน พร้อมกันทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลปัจจุบันอยู่บนจุดเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ทำให้อนาคตการเมืองกัมพูชาตกอยู่ในภาวะไม่แน่นอนอย่างยิ่ง และทุกฝ่ายต่างจับตาดูว่ารอยร้าวภายใน BHQ จะขยายตัวไปไกลเพียงใดในช่วงเวลาข้างหน้า ไทยสร้างแรงสั่นสะเทือน กริพเพน อีครองเวทียุทโธปกรณ์ สื่อญี่ปุ่นจับตาใกล้ชิด บรรยากาศในงานแสดงยุทโธปกรณ์ที่จัดขึ้นในประเทศไทยปีนี้ สร้างความประหลาดใจไปทั่วภูมิภาค เมื่อเครื่องบินรบกริพเพน อีจากสวีเดน กลายเป็นดาวเด่นอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้เข้าชมทั้งพลเรือนและทหาร ต่างต่อแถวแน่นขนัดเพื่อชมโมเดลขนาดเท่าจริง ขณะที่บูธของสหรัฐอเมริกาโดยล็อกฮีด มาร์ตินกลับเงียบเหงา ในระดับที่สื่อญี่ปุ่นใช้คำว่าไร้ความคึกคัก จนเกิดคำถามสำคัญว่าทำไมความสนใจของไทยจึงเอนเอียงอย่างชัดเจนไปทางสวีเดนในครั้งนี้ พื้นฐานของเหตุการณ์เริ่มจากความต้องการของกองทัพอากาศไทย ที่จะเปลี่ยนเครื่องบินรบรุ่นเก่าที่ปลดประจำการไปแล้ว ไทยเคยแสดงความต้องการจัดหา F-35 แต่สหรัฐอเมริกาปฏิเสธโดยอ้างเหตุผลว่าไทยยังไม่พร้อมทางโครงสร้างและระบบสนับสนุน ในภายหลังสหรัฐอเมริกาจึงเสนอเครื่องบิน F-16V แทน แต่ไทยประเมินแล้วว่าทางเลือกนี้ไม่ตอบโจทย์ทางด้านสมรรถนะ และทิศทางยุทธศาสตร์ทำให้หันมาเลือกกริพเพน อีจำนวน 12 ลำจากสวีเดนแทน สื่อญี่ปุ่นวิเคราะห์ว่าการเลือกครั้งนี้มีนัยยะสำคัญมากกว่าการจัดหาเครื่องบินรบธรรมดา กริพเพน อีถือเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้มีระบบเรดาร์และลิงก์ข้อมูลที่ทันสมัย อีกทั้งยังมีสมรรถนะบินเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้ท้าย ช่วยประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่ายระยะยาว นอกจากนี้กริพเพน อียังใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกับซูเปอร์ฮอร์เน็ต ทำให้มีศักยภาพด้านกำลังขับสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า สิ่งที่ทำให้สื่อญี่ปุ่นหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจัง คือสัญญาณว่าไทยอาจเลือกเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เป็นอิสระจากมหาอำนาจเดิม การที่บูธสวีเดนเต็มแน่น ในขณะที่บูธสหรัฐอเมริกาเงียบงันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจมองข้าม นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าการที่ไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารใกล้ชิดกับจีน และเคยซ้อมรบร่วมกันหลายครั้ง อาจทำให้ข้อมูลสำคัญของกริพเพนรุ่นใหม่ เสี่ยงต่อการรั่วไหลไปยังจีน ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของญี่ปุ่นในภูมิภาค สื่อญี่ปุ่นยังชี้ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ไทยจะต้องปลดประจำการเครื่องบิน F5 และอัลฟาเจ็ตทำให้ตลาดจัดหาเครื่องบินรบเปิดกว้างขึ้น และอาจกลายเป็นเวทีแข่งขันระหว่างยุโรป สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้และจีน การที่ไทยตัดสินใจปฏิเสธ F-16 V ครั้งนี้จึงอาจเป็นสัญญาณว่าทิศทางความร่วมมือด้านกลาโหมของไทยกำลังเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมของยุคสมัย มากกว่าจะยึดติดกับพันธมิตรดั้งเดิม เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้กริพเพนอีกลายเป็นหัวข้อสนทนาใหญ่ ไม่เพียงแต่ในไทย แต่ยังรวมถึงญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศที่กำลังจับตามองบทบาทใหม่ของไทยบนเวทีอาวุธโลกสองเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในกัมพูชาและไทย แม้จะดูเหมือนเป็นประเด็นภายในของแต่ละประเทศ แต่เมื่อนำมาวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์จะเห็นได้ชัดว่า ทั้งสองกำลังสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยตรง ทั้งด้านการเมือง ความมั่นคง และการแข่งขันอิทธิพล ระหว่างมหาอำนาจโลกที่กำลังกดทับภูมิภาคนี้อย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากกัมพูชารอยร้าวภายในกองกำลัง BHQ ถูกมองว่าไม่ใช่แค่ปัญหาการจัดการภายใน หรือความไม่พอใจของกำลังพลเท่านั้น หากแต่เป็นสัญญาณความอ่อนแอของโครงสร้างอำนาจที่นายฮุน เซนวางรากฐานมานานหลายทศวรรษ BHQ คือหัวใจของระบบความมั่นคง และเป็นเครื่องมือปกป้องรัฐบาลที่สำคัญที่สุด การที่กองกำลังนี้สั่นคลอนจากปัญหาการเงินทำให้เกิดคำถามตามมาทันทีว่าอำนาจของผู้นำจะรักษาไว้ได้อีกนานเพียงใด เมื่อปัจจัยพื้นฐานของความจงรักภักดีเริ่มเสื่อมถอย สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้น เมื่อฝ่ายนายสมรังสีประกาศจะตั้งกองกำลัง National Security ขึ้นมาในช่วงที่ BHQ กำลังอ่อนแรง การเปิดตัวกองกำลังคู่ขนานในเวลาที่เหมาะสมนี้ ไม่ต่างจากการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ ว่ากัมพูชาอาจกำลังเข้าสู่สภาวะเปลี่ยนผ่านทางอำนาจ แบบไม่เป็นทางการ การดึงดูดเจ้าหน้าที่บางส่วนใน BHQ ไม่ใช่แค่การสร้างกำลังพล หากแต่เป็นการตัดเสาหลักของรัฐบาลเก่า ที่กำลังสั่นคลอนอย่างมีนัยสำคัญ หากสถานการณ์บานปลาย ความแตกแยกภายใน BHQ จะทำให้กัมพูชายิ่งเปราะบาง และอาจเร่งความเสี่ยงของการเผชิญเหตุการณ์ความไม่สงบในอนาคต อีกด้านหนึ่ง ไทยกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนในมุมที่ต่างออกไป แต่ส่งผลทางยุทธศาสตร์ไม่แพ้กัน การเลือกกริพเพน E เหนือ F 16V และการที่บูธสหรัฐอเมริกาเงียบเหงา ในขณะที่สวีเดนได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงการจัดวางตำแหน่งใหม่ของไทย บนเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ไทยเริ่มเลือกยุทโธปกรณ์ตามหลักความเหมาะสม ด้านเทคโนโลยี ค่าบำรุงรักษา และยุทธศาสตร์มากกว่าการพึ่งพาพันธมิตรรายเดิมอย่างสหรัฐอเมริกา สื่อญี่ปุ่นจับสัญญาณนี้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะการที่ไทยเลือกกริพเพน E ไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถนะเครื่องบินรบเท่านั้น แต่พวกเขามองว่าเป็นภาพสะท้อนความเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ไทยกำลังถอยออกจากความเป็นพันธมิตรแบบดั้งเดิม และหันไปสู่ความเป็นอิสระมากขึ้น การที่สาธารณชนไทยให้ความสนใจอย่างสูงต่อเทคโนโลยีจากยุโรป ยังหมายถึงการเปิดประตูให้ตลาดแข่งขันระหว่างยุโรป สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ และจีนในอนาคตอันใกล้ โดยเฉพาะเมื่อไทยเตรียมปลดประจำการฝูงบินเก่าอีกหลายรุ่น หลังปี 2030 เมื่อวิเคราะห์สองเหตุการณ์ควบคู่กัน จะเห็นภาพใหญ่ที่น่าสนใจ กัมพูชากำลังอยู่ในภาวะการเปลี่ยนผ่านอำนาจ ขณะที่ไทยกำลังปรับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง เข้าสู่แนวทางใหม่ทั้งสองประเทศ เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่ภูมิรัฐศาสตร์ที่เชื่อมตะวันออกเฉียงใต้ เข้ากับมหาอำนาจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จีน สหรัฐอเมริกา และยุโรปต่างพยายามรักษาหรือขยายอิทธิพลของตนในภูมิภาคนี้ การที่กัมพูชาเกิดรอยร้าวภายใน และไทยเลือกทางใหม่ในด้านเทคโนโลยี ทางทหารจึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์เฉพาะประเทศ แต่เป็นแรงกระเพื่อมที่อาจสะเทือนต่อสมดุลภูมิภาคในอนาคต ในมุมกว้าง ไทยที่กำลังเล่นบทบาทใหม่อาจกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางของตลาดยุทโธปกรณ์ และการจัดวางพันธมิตรในภูมิภาค ขณะที่กัมพูชาที่กำลังเผชิญวิกฤตภายใน อาจกลายเป็นสมรภูมิแข่งขันอิทธิพล ระหว่างชาติมหาอำนาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากสองกระแสนี้ดำเนินไปพร้อมกัน ภูมิภาคอาจกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ ซึ่งจะกำหนดทิศทางทางการเมืองและความมั่นคงในอีกหลายปีข้างหน้า ยุโรปต้องเผชิญภาวะฉุกเฉินด้านความมั่นคงทางอากาศ หลังเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ ระหว่างการเดินทางของประธานาธิบดี โลดิมีร์ เซเลนสกีที่สาธารณรัฐไอร์แลนด์ เครื่องบินประจำตำแหน่งของผู้นำยูเครน ซึ่งเดินทางเยือนดับลินในช่วงต้นเดือนธันวาคม ถูก UAV ไม่ทราบฝ่ายจำนวน 4 ลำ บินเข้ามาใกล้ในระยะที่น่ากังวล ทำให้ทางการไอร์แลนด์ต้องสั่งประชุมด่วน เพื่อตรวจสอบภัยคุกคามที่อาจมุ่งเป้าไปยังบุคคลระดับสูงสุดของรัฐบาลยูเครน ตามรายงานของสื่อท้องถิ่น UAV ทั้ง 4 ลำ บินมาถึงบริเวณน่านฟ้าที่คาดว่าเครื่องบินของเซเลนสกีจะปรากฏตัว และยังบินวนเหนือเรือรบของกองทัพเรือไอร์แลนด์ ซึ่งถูกส่งไปประจำการอย่างลับๆ ระหว่างช่วงเวลาเยือนของผู้นำยูเครน UAV ถูกประเมินว่าเป็นรุ่นขนาดใหญ่ คุณภาพสูงระดับกึ่งทหาร และมีพฤติกรรมสอดคล้องกับปฏิบัติการก่อกวน หรือสอดแนมเชิงยุทธศาสตร์ แหล่งข่าวระบุว่า UAV ดังกล่าวบินอยู่บนฟ้าได้นานถึง 2 ชั่วโมง ก่อนจะหายไป ทำให้ทางการต้องสั่งปิดพื้นที่น่านฟ้าชั่วคราว เพื่อป้องกันความเสี่ยงเพิ่มเติม แม้เรือรบประจำการในพื้นที่จะไม่มีคำสั่งยิงสกัด UAV ก็ยังไม่แสดงท่าทีคุกคามโดยตรง แต่การที่มันปรากฏตัวในเวลาที่ป้องกันอย่างน่าสงสัย กับการเดินทางของประธานาธิบดี ถือเป็นประเด็นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงต้องเปิดการสอบสวนในระดับสูงสุด ทางการไอร์แลนด์เชื่อว่าผู้ควบคุม UAV อาจมีเจตนาขัดขวาง หรือทดสอบระบบรักษาความปลอดภัยของผู้นำยูเครน และยังไม่ตัดความเป็นไปได้ของการเชื่อมโยงกับหน่วยข่าวกรองต่างชาติ หน่วยความมั่นคงของไอร์แลนด์ประเมินว่า UAV ที่พบเป็นอุปกรณ์ราคาแพง ถูกออกแบบสำหรับภารกิจพิเศษ การที่มันบินเข้ามาพร้อมเปิดไฟแสดงตัว อาจมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความสับสน หรือเผยให้เห็นจุดอ่อนของระบบป้องกันของฝ่ายที่กำลังถูกติดตาม โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเซเลนสกีเคยเป็นเป้าหมาย พยายามลอบสังหารหลายครั้ง นับตั้งแต่สงครามปะทุในปี 2022 ทำให้ทุกเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภัยคุกคามทางอากาศ ต้องได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว เครื่องบินประจำตำแหน่งของเซเลนสกีได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนแผนการบินทันที เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดเหตุซ้ำ ขณะเดียวกันศูนย์บัญชาการความมั่นคงได้รายงานเรื่องนี้โดยตรงต่อผู้นำประเทศ รวมถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม และกระทรวงกลาโหม เหตุการณ์ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในคดีด้านความมั่นคง ที่มีความอ่อนไหวสูงที่สุดของไอร์แลนด์ในรอบหลายปี หน่วยงานความมั่นคงยูเครน SBU เปิดเผยข้อมูลช็อกวงการข่าวกรองยุโรป หลังจับกุมรอส เดวิด คีมอร์ พลเมืองสหราชอาณาจักร ที่ถูกกล่าวหาว่ารับคำสั่งจากหน่วยข่าวกรองรัสเซีย FSB เพื่อเตรียมก่อเหตุลอบสังหารบุคคลระดับสูงในยูเครน เหตุการณ์นี้ทำให้ยุโรปต้องยกระดับการตรวจสอบภัยคุกคามภายในทวีปอย่างเร่งด่วน เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่พบชาวตะวันตก เข้ามามีบทบาทในปฏิบัติการเชิงลึกของรัสเซียในสนามรบยูเครน ตามรายงาน คีมอร์เคยเดินทางเข้ายูเครนในช่วงต้นปี 2024 ในฐานะผู้ฝึกสอนทางทหารให้หน่วยรบของยูเครน เขาเข้าร่วมตามคำเชิญของรัฐบาลยูเครน ซึ่งเปิดรับอาสาสมัครต่างชาติหลังรัสเซียเริ่มรุกราน อย่างไรก็ตาม เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้น เขาถูกหน่วยข่าวกรองรัสเซียติดต่อ ผ่านช่องทางออนไลน์ที่มีแนวคิดสนับสนุนมอสโก กระบวนการชักชวนดำเนินไปอย่างรวดเร็ว จากแรงจูงใจด้านเงิน จนทำให้เขาถูกกล่าวหาว่าหันมาให้ความร่วมมือกับรัสเซีย SBU ระบุว่าคีมอร์ได้รับเงินก้อนแรกประมาณ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อแลกกับข้อมูลลับด้านทหาร รวมถึงพิกัดของศูนย์ฝึกกำลังพลต่างชาติในภาคใต้ ชื่อของครูฝึกทหารจากหลายประเทศ และเส้นทางการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ ขณะเดียวกันเขายังถูกสั่งให้พยายามรับอาวุธปืน และวัตถุระเบิดที่ FSB ซุกซ่อนไว้ในโอเดซา เพื่อเตรียมลงมือก่อเหตุ ลอบสังหารบุคคลสำคัญของยูเครน โดยเฉพาะผู้บัญชาการและเจ้าหน้าที่ระดับสูง จุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อคีมอร์เริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์ เขาได้รับคำสั่งจากรัสเซียให้ประกอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องตามคู่มือที่ถูกส่งให้โดยตรง ผ่านเครือข่ายสื่อสารลับ แต่ก่อนที่เขาจะลงมือ SBU ได้บุกจับกุมที่บ้านพักในกรุงเคียฟ พร้อมอุปกรณ์จำนวนหนึ่งที่เชื่อมโยงกับแผนลอบสังหาร เจ้าหน้าที่ระบุว่าการจับกุมครั้งนี้ช่วยหยุดยั้งเหตุร้ายที่อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อการเมืองและการทหารของยูเครน กระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักรยืนยันว่าพวกเขาให้ความช่วยเหลือทางกงสุลแก่คีมอร์ แต่ไม่สามารถเข้าแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมในต่างประเทศได้ กรณีนี้จึงเป็นประเด็นที่อังกฤษจับตาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเกี่ยวข้องโดยตรงกับภาพลักษณ์ความมั่นคงภายในของสหราชอาณาจักร และชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลของรัสเซียได้ขยายเข้าสู่กลุ่มชาวต่างชาติที่มีประสบการณ์ทางทหารมากขึ้นเรื่อยๆ การจับกุมครั้งนี้สะท้อนชัดว่ารัสเซียยังคงใช้ยุทธศาสตร์ปฏิบัติการลับ เพื่อเปลี่ยนสมดุลสงครามในยูเครน ขณะเดียวกันก็เตือนยุโรปว่าภัยคุกคามไม่ได้มาจากภายนอกเสมอไป นักรบรับจ้างหรือนักรบต่างชาติที่เคยร่วมต่อสู้เพื่อยูเครน อาจกลายเป็นจุดอ่อนของระบบความมั่นคงได้ทุกเมื่อ หากขาดการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ยุโรปต้องเผชิญแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองครั้งใหม่ หลังมีการเปิดเผยบันทึกการประชุมลับ ระหว่างผู้นำประเทศสำคัญของสหภาพยุโรป และประธานาธิบดียูเครน วโลดิมีร์ เซเลนสกี เนื้อหาในบันทึกชี้ให้เห็นถึงความกังวลอย่างลึกซึ้งของยุโรป ว่าท่าทีของสหรัฐอเมริกาอาจเปลี่ยนไป และยูเครนอาจถูกกดดันให้ยอมรับข้อตกลงที่กระทบอธิปไตยของตนในอนาคต บันทึกดังกล่าวมีที่ประชุมประกอบด้วยประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครง นายกรัฐมนตรีเฟเดริก เมอร์ส ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ สตูป เลขาธิการนาโตเยน สโตเทนเบิร์ก และประธานาธิบดีเซเลนสกี การประชุมจัดขึ้นในช่วงเวลาที่สงครามรัสเซียยูเครนกำลังตึงเครียด และคำถามเกี่ยวกับความแน่วแน่ของสหรัฐอเมริกากำลังเพิ่มสูงขึ้น ในช่วงหนึ่งของบทสนทนา มาครงแสดงความกังวลว่าสหรัฐอเมริกาอาจมีการปรับท่าทีเกี่ยวกับยูเครน โดยเฉพาะในประเด็นดินแดน หากไม่มีหลักประกันด้านความมั่นคงที่ชัดเจน แม้ภายหลังฝรั่งเศสจะปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้คำว่าการทรยศ แต่ก็ยอมรับว่าผู้นำฝรั่งเศสได้เตือนยูเครนจริง ในประเด็นความน่าเชื่อถือของวอชิงตัน นายกรัฐมนตรีเมอร์สของเยอรมนีสนับสนุนความเห็นดังกล่าว เขาเตือนเซเลนสกีว่าควรระวังทิศทางของการเจรจา เนื่องจากมีบุคคลใกล้ชิดกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในกระบวนการเจรจาสันติภาพ บุคคลเหล่านี้ถูกมองว่าอาจผลักดันนโยบายที่ลดบทบาทของสหรัฐในยุโรป และอาจทำให้ยูเครนถูกกดดันให้ยอมอ่อนข้อ ประธานาธิบดีสตูปของฟินแลนด์ เสริมว่ายูเครนไม่ควรเผชิญหน้ากับผู้เจรจาสหรัฐเพียงลำพัง ผู้นำยุโรปทั้งหมดเห็นตรงกันว่าพวกเขาต้องยืนอยู่เคียงข้างยูเครนในทุกการเจรจา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำด้านอำนาจ ระหว่างคู่เจรจา พร้อมยืนยันว่าไม่สามารถปล่อยให้เซเลนสกีรับแรงกดดันเพียงลำพังได้ การรั่วไหลของบันทึกครั้งนี้ทำให้เกิดความกังวลอย่างมากทั่วทั้งยุโรป เพราะนอกจากจะสะท้อนความไม่มั่นใจในสหรัฐอเมริกาแล้ว ยังเผยให้เห็นว่าผู้นำยุโรปเองก็ไม่มั่นใจว่าสหรัฐจะเดินหน้าสนับสนุนยูเครนในระยะยาว โดยเฉพาะในช่วงที่การเมืองภายในสหรัฐมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ยุโรปจึงเร่งเสริมบทบาทของตนเองในการสนับสนุนยูเครน ทางด้านการทหาร การเงิน และการคุ้มครองทางการทูต เพื่อลดความเสี่ยงที่ยูเครนอาจถูกผลักให้ยอมรับการประนีประนอมที่ไม่เป็นธรรม การประชุมครั้งนี้จึงถือเป็นสัญญาณสำคัญว่า ทวีปยุโรปกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ต้องพึ่งพาตนเองมากขึ้น ในการรักษาสมดุลความมั่นคงของภูมิภาค สถานการณ์ทั้ง 3 เหตุการณ์ในยุโรปที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน ระหว่างการเดินทางของประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี การจับกุมชาวอังกฤษที่ทำงานให้รัสเซีย และการรั่วไหลของบันทึกการประชุมลับของผู้นำยุโรป ล้วนสะท้อนภาพความตึงเครียดระดับสูง ที่กำลังขยายตัวในทวีปยุโรปอย่างชัดเจน ความเคลื่อนไหวทุกด้านล้วนเชื่อมโยงกัน และเปิดเผยความเปราะบางของระบบความมั่นคงยุโรป ในช่วงเวลาที่สงครามยูเครนยังไม่มีท่าทีจะยุติลง เริ่มจากเหตุการณ์ UAV ลึกลับบินตามประกบเครื่องบินของประธานาธิบดียูเครน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่ยังถูกประเมินว่าอาจเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ต่อยุโรป ว่าผู้นำยูเครนคือเป้าหมายที่ถูกจับตาทุกฝีก้าว ความสามารถของ UAV ที่เข้าถึงเส้นทางการบินในพื้นที่ที่ควรมีการควบคุมเข้มงวดเป็นพิเศษ แสดงให้เห็นว่าระบบป้องกันของยุโรปอาจยังมีช่องโหว่ เมื่อรวมกับประวัติที่เซเลนสกีเคยเผชิญความพยายามลอบสังหารหลายครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้หลายประเทศต้องทบทวนมาตรการปกป้องบุคคลสำคัญ ในภาวะสงครามแบบไฮบริดที่ศัตรูอาจใช้ทั้งเทคโนโลยี การข่าว และปฏิบัติการลับร่วมกัน เหตุการณ์ที่ 2 การจับกุมพลเมืองอังกฤษ ซึ่งทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองรัสเซีย ถือเป็นการเตือนครั้งใหญ่สำหรับยุโรปในด้านความมั่นคงภายใน เพราะนอกจากจะพบว่ารัสเซียยังคงเพิ่มความเข้มข้นของปฏิบัติการลับในยูเครนแล้ว ยังพบว่ามีชาวตะวันตก ซึ่งเคยร่วมรบหรือร่วมฝึกให้ยูเครนถูกดึงเข้าสู่วงจรข่าวกรองฝ่ายตรงข้าม ได้ง่ายกว่าที่คาดไว้ ช่องโหว่นี้ทำให้ยุโรปต้องยกระดับการคัดกรองบุคลากรต่างชาติ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับภารกิจทางทหาร และย้ำเตือนว่าแนวรบสงครามสมัยใหม่ ไม่ได้อยู่เพียงในสนามรบ แต่แทรกซึมมาอยู่ในเมืองใหญ่ ประเทศพันธมิตร และแม้แต่ในชุมชนพลเรือน การที่ผู้ต้องหาถูกจับพร้อมอุปกรณ์ที่เตรียมใช้ก่อเหตุ ลอบสังหารสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อเครือข่าย ต่อต้านข่าวกรองของยุโรป เพราะเหตุการณ์นี้ชี้ชัดว่ารัสเซียพยายามใช้บุคคลสัญชาติยุโรป เพื่อหลีกเลี่ยงการสืบย้อนกลับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่มักถูกใช้ในสงครามข่าวกรองระดับสูง การที่ SBU สามารถจับกุมได้ ก่อนเกิดเหตุร้ายจึงถือเป็นความสำเร็จสำคัญ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นสัญญาณว่าภัยคุกคามในรูปแบบนี้อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต เหตุการณ์ที่ 3 การรั่วไหลของบันทึกการประชุมผู้นำยุโรป เปิดเผยเรื่องที่หลายฝ่ายเคยคาดการณ์แต่ไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ นั่นคือความกังวลของยุโรป ว่าสหรัฐอเมริกาอาจลดบทบาทหรือปรับท่าทีต่อยูเครน หากการเมืองภายในสหรัฐเปลี่ยนทิศทาง ความไม่แน่นอนนี้ทำให้ยุโรปไม่สามารถพึ่งพาวอชิงตันได้แบบเดิมอีกต่อไป แม้สหรัฐยังเป็นพันธมิตรสำคัญ แต่สัญญาณจากผู้นำยุโรป ชี้ว่าพวกเขาตระหนักดีว่าจำเป็นต้องยืนหยัดด้วยตนเองมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่สงครามยืดเยื้อและความช่วยเหลือจากภายนอก อาจผันผวนตามสถานการณ์การเมืองภายในของประเทศมหาอำนาจ ผู้นำยุโรปมองตรงกันว่า หากปล่อยให้ยูเครนเข้าเจรจากับผู้แทนสหรัฐเพียงลำพัง อาจเกิดการประนีประนอมที่ลดทอนอธิปไตยของยูเครน ความร่วมมือของยุโรปจึงเป็นทั้งแนวกันชน และสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพทางยุทธศาสตร์ การสนับสนุนยูเครนจึงไม่ใช่เพียงเรื่องมนุษยธรรม แต่เป็นการปกป้องเสถียรภาพของทวีปในระยะยาว เมื่อนำทั้ง 3 เหตุการณ์มาวิเคราะห์ร่วมกัน จะเห็นภาพที่ชัดเจนว่า โลกกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงสงครามลูกผสม และการแข่งขันอำนาจครั้งใหม่ที่ซับซ้อนกว่าสงครามใดในอดีต การโจมตีด้วย UAV ปฏิบัติการลับของข่าวกรอง และแรงกดดันทางการทูตทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน และเสริมกัน จนทำให้เสถียรภาพของยุโรปสั่นคลอน ยูเครนกลายเป็นศูนย์กลางของการช่วงชิงอิทธิพลระหว่างรัสเซีย สหรัฐอเมริกา และยุโรปโดยตรง ยุโรปจึงต้องรับมือกับความท้าทายสองด้านพร้อมกัน ด้านหนึ่งคือภัยคุกคามจากรัสเซียที่ยังคงเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่อง อีกด้านคือความไม่แน่นอนจากพันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกา การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ทวีปยุโรปกำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ และทุกการเคลื่อนไหวในสนามรบหรือโต๊ะเจรจา ล้วนมีผลโดยตรงต่อโครงสร้างความมั่นคงของภูมิภาคในอนาคต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องทั้งในกัมพูชา ไทย และยุโรปในช่วงเวลานี้ ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าภูมิรัฐศาสตร์โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ช่วงเวลาที่เปราะบางอย่างยิ่ง การเมืองภายในประเทศเล็ก อาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อความมั่นคงระดับภูมิภาค ขณะที่การปรับยุทธศาสตร์ทางทหารของประเทศขนาดกลาง สามารถสร้างแรงสะเทือนต่อมหาอำนาจได้อย่างคาดไม่ถึง และในยุโรป ภัยคุกคามแบบไฮบริดและสงครามข่าวกรอง ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เสถียรภาพของทวีปถูกทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า ในกัมพูชา รอยร้าวภายในกองกำลัง BHQ กำลังบ่งชี้ว่าระบบอำนาจที่ถูกสร้างมาอย่างยาวนาน อาจถึงจุดเปลี่ยน เมื่อความมั่นคงด้านการเงินลดลง ความจงรักภักดีก็สั่นคลอน และเปิดโอกาสให้กลุ่มการเมืองคู่แข่งสร้างอิทธิพลใหม่ขึ้นมา ความเคลื่อนไหวนี้อาจนำไปสู่การจัดระเบียบอำนาจที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ขณะเดียวกันไทยกำลังส่งสัญญาณสำคัญผ่านการตัดสินใจเลือกยุทโธปกรณ์จากยุโรป แทนที่จะเป็นสหรัฐอเมริกา แผนจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ไม่เพียงสะท้อนการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุด แต่ยังแสดงให้เห็นว่าไทยกำลังวางตัวเป็นประเทศที่มีอิสระในการกำหนดนโยบายความมั่นคง ไม่ยึดติดกับขั้วอำนาจเดิมเพียงฝ่ายเดียว แนวโน้มนี้อาจทำให้การแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคเข้มข้นขึ้นในอนาคต ในยุโรป ความตึงเครียดทวีขึ้นจากทั้งปฏิบัติการลับของรัสเซีย การคุกคามผู้นำยูเครนด้วย UAV ลึกลับ และการรั่วไหลของบันทึกประชุมลับ ซึ่งสะท้อนความไม่มั่นใจในท่าทีของสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์ทั้งหมดนี้กำลังผลักให้ยุโรปต้องรวมตัวกันแน่นแฟ้นกว่าเดิม และเตรียมรับมือกับโลกที่ความร่วมมือระหว่างประเทศอาจเปลี่ยนทิศได้ตลอดเวลา ภาพรวมทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าความมั่นคงของโลกกำลังอยู่ในสภาวะเปลี่ยนผ่านทุกความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วน มีผลต่อน้ำหนักอำนาจในภูมิภาคต่างๆ การติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และการประเมินผลกระทบอย่างรอบด้าน จึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้ประเทศต่าง สามารถรักษาผลประโยชน์ของตนเอง และรับมือกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และไม่แน่นอนเช่นปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ